สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเสื้อสายเดี่ยวแบบง่ายๆกันนะคะ ผ้าที่ใช้เป็นผ้าไหมอิตาลีค่ะ ใช้จำนวนหนึ่งเมตรกับสามสิบเซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็นผ้าคอตตอนทั่วไปจะใช้จำนวนหนึ่งเมตรครึ่งค่ะ นี้ป้าเจนจะตัดแบ่งผ้าออกมาสองชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะกลับด้านเพื่อที่ว่าจะวาดมาร์คค่ะ ผ้าของเราจะมีความกว้าง ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนความยาวก็คือ สามสิบสอง นิ้วค่ะ เราจะใช้จำนวนสองชิ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะพับทบไปอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เรามาวาดมาร์คทำคอเสื้อกันค่ะ เราจะวาดมาร์คสั้นกว่าปกตินะคะ เพราะจะปรับระดับความกว้างของแขนและคอได้จากสายบ่าค่ะ เวลาเรามัดสายบ่าเราสามารถปรับระดับได้นะคะ เราจะวัดลงมาสี่นิ้วค่ะ และทีนี้เราก็จะวัดเข้าไปเก้านิ้วครึ่งค่ะ เก้านิ้วครึ่งนี้ก็คือรอบอกของเรานะคะ รอบอกหารด้วยสี่ค่ะ นี่ค่ะ ตามสูตรที่ป้าเจนลงไว้ให้นะคะ จากอกของเราค่ะ บวกเผื่อเย็บเผื่อรวมแล้วก็หารด้วยสี่ค่ะ ก็จะได้เก้านิ้วครึ่งตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะวัดคอด้านหน้าลงมาสามนิ้ว แล้วก็วัดเข้าไปสี่นิ้ว เพื่อที่จะโค้งเป็นคอด้านหน้าเสื้อของเราค่ะ แล้วก็วัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่ง เพื่อที่จะโค้งเป็นคอด้านหลังนะคะ ตรงไหล่นี้จะวัดไปนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งไปหาตรงจุดที่เราวัดเข้าไปเก้านิ้วครึ่งนะคะ จากจุดตรงนี้เราจะตีเส้นเฉียงลงไปเป็นปลายชุดของเราบานออกไปค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเส้นมาร์กด้านนอกของเราออกค่ะ ซึ่งจะเป็นชิ้นงานด้านหลังนะคะ ทีนี้เราก็จะดึงงานออกชิ้นหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดชิ้นงานด้านหน้าของเราเป็นคอด้านหน้าโค้งลงมาอีกนะคะ แล้วก็โค้งวงแขนเข้ามาอีกเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแยกชิ้นงานของเราออกเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้คือผ้าที่ตัดมาเป็นซับในของตัวชุดค่ะ จะมีความกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว ความยาว สิบ นิ้วค่ะ ใช้จำนวนสองชิ้นนะคะ เราก็จะเอาตัวเสื้อของเรามาทาบตัดเป็นซับในนะคะ นี่ค่ะ ตัดตามเส้นเดียวกันเลยนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ นี่คือสายบ่าของเราค่ะ เราจะใช้จำนวนสี่ชิ้นนะคะ เราจะตัดออกมาความกว้างสองนิ้วค่ะ ส่วนความยาวสามสิบนิ้วนะคะ ทีนี้เราไปดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเย็บเข้าข้างตัวชุดของเรานะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ป้าเจนจะพาเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ตะเข็บเข้าถ้ำก็คือเราจะเย็บด้านนอกด้านที่โชว์ไปก่อนรอบนึงนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะกลับเย็บด้านในอีกรอบนึงค่ะ ถ้าหากว่าผ้าเรามีริมลุ่ยหรืออะไรเราก็ริมออกได้นะคะ แต่ผ้าไหมอิตาลีนี้ริมจะไม่ลุ่ยค่ะ ป้าเจนก็เลยจะพับเย็บด้านในเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บด้านในอีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่ว่าตะเข็บของเราจะกันริมลุ่ยได้อย่างดีนะคะ เหมาะสำหรับผู้ชมที่ไม่มีจักรโพ้งค่ะนี่ค่ะ ตะเข็บเข้าข้างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งป้าเจนก็เย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บชายชุดของเราเลยนะคะ ชายชุดของเรานี่เราก็จะพับสองทบเย็บแบบธรรมดาไปเลยค่ะนี่ค่ะ ชายชุดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตะเข็บข้างก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนด้านบนนี้เดี๋ยวจะไปเย็บทีหลังนะคะ เราจะไปประกอบเข้ากับตัวซับในของเราค่ะ อันนี้ก็คือซับในนะคะ ป้าเจนเย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเราจะเย็บตะเข็บข้างทั้งสองข้าง แล้วก็เย็บชายกันลุ่ยเหมือนกันกับตัวชุดนะคะ นี่ก็คือสายบ่าของเราค่ะ สามเส้นนี้ป้าเจนเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเจนจะเย็บให้ดูชิ้นหนึ่งค่ะ เราจะพับเอาด้านผิดขึ้นเย็บนะคะ แล้วเราก็จะกลับออกไปเป็นด้านถูกค่ะ นี่ค่ะ ตรงปลายนี้เราจะเย็บปลายเฉียงแหลมเล็กน้อยนะคะ ด้านข้างนี้เราก็จะเย็บตรงยาวไปเลยค่ะ เราจะเย็บห่างริมประมาณ สามถึงสี่ มิลนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดผ้าตรงนี้ออก ตรงปลายนี้เราจะเป็นปลายแหลมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สายผูกโบของเราดูสวยงามค่ะ ทีนี้ป้าเจนก็จะกลับออกมาอย่างนี้นะคะ นี่คือป้าเจนใช้ตะเกียบกลับค่ะ นี่ค่ะ เราจะกลับออกมาลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็จะนำไปรีดให้เรียบค่ะ อันนี้ก็คือสายบ่าของเรารีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบสายบ่าของเราเข้ากับตัวเสื้อของเราค่ะ นี่ค่ะ เราจะวางลักษณะอย่างนี้นะคะ สี่มุมค่ะ โดยที่ว่าป้าเจนจะเอาตะเข็บตรงที่เราเย็บหันเข้าหากันนะคะ นี่ค่ะ เราจะติดให้สายบ่าของเราอยู่ตรงกลางค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาซับในของเรามาเย็บประกอบเข้ากับตัวเสื้อของเราค่ะ นี่ค่ะ เราจะหันตรงคอด้านหน้าให้ตรงกันนะคะ เราจะกลับซับในของเราลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ด้านที่ถูกชนกันค่ะ ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ แล้วเราก็จะจับตรงส่วนคอของเราให้ตรงกันค่ะ ตรงคอตรงไหล่นะคะ จับให้ตรงกันทุกมุมค่ะ นี่ค่ะ ป้าเจนจะซูมกล้องให้เห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงคอนี้เราก็จะจับให้ตรงกันค่ะ ตรงไหล่นี้ก็คือสายบ่าของเราจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ค่ะ เราจะจับมุมเข้าหากันอย่างนี้ไปทุกทุกจุดนะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปเย็บโดยรอบค่ะ นี่ค่ะ เราจะวางเย็บตามโค้งเลยนะคะ ตรงโค้งรักแร้เราก็จะโค้งตามโค้งค่ะ ตรงที่เราติดสายไหล่เราก็จะเย็บหักมุมตามสายไหล่ของเรานะคะ เราจะเย็บห่างริม หนึ่งเซนติเมตรค่ะ จะกว้างหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บไป ตรงจุดสายบ่าของเรา เราก็จะปักเข็มแล้วก็จะหักมุมค่ะ ทีนี้เราก็จะเย็บไปตามขนาดของสายบ่าของเรานะคะ แล้วเราก็จะปักเข็มหักมุมแล้วก็เย็บตามโค้งปกติค่ะ นี่ค่ะ ดูดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงตรงสายบ่าของเราตรงนี้เราก็จะปักเข็มค่ะ เราก็จะเย็บทับแค่ตรงสายบ่าเรานะคะ แล้วเราก็จะปักเข็มอีก แล้วเราก็จะหักมุมค่ะ เราเย็บครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ สายไหล่หรือสายบ่าของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะคลิปโดยรอบนะคะ นี่ค่ะ เราคลิปโดยรอบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับสายบ่าของเราออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าชุดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรีดให้เรียบค่ะ ตรงสายบ่านี้เราก็จะผูกโบสวยงามค่ะ เราสามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ ตรงสายบ่าของเราค่ะ นี่ค่ะ ชุดสายเดี่ยวของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามค่ะ ป้าเจนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ